Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
มันมีอีกอันหนึ่งด้วยที่เป็น item ฮิตใหม่ๆนะคะก็คือไอ้ขนมแบบที่น่าจะมาจากสายเกาหลีเขาเรียกว่าเป็น
อืม
Air Bake นะเป็นขนมกรุบกรอบที่แบบเขียนว่าอบไม่ทอดนะคะซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจว่าเนี่ยแหละคือแบบมาแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
solution ของคนชอบกินขนม
อืม
กรอบๆที่จะกินได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไปจริงไหมคะอาจารย์
ค่ะ ถ้าถามว่ามันมีความต่างจากตัวที่มันต้องทอดไหมมันมีความต่างในแง่ของปริมาณของไขมันนะคะ แต่สิ่งที่ไม่แตกต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือตัวโซเดียมเท่ากัน
เกลือ
แล้วบางสูตรเนี่ยพบว่าสูงกว่าสูตรปกติด้วยซ้ำ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะใน Single Being Podcast ที่ฟังแล้วคุณจะรู้สึกสนุก และก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังอิ่มท้องกันมาหรือเปล่าคะ ถ้าไม่อิ่มก็พอสแล้วไปทานให้อิ่มก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องของขนม ของทอด ของโปรดของใครหลายๆคนเลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีทางเลือกของทอดเนาะบอกว่าเอ๊ะหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าทอดแบบ air bake อบไม่ทอดหรืออะไรก็ตามเนี่ย จริงๆแล้วมันดีกับสุขภาพไหมอะเราควรจะกินแบบไม่ต้องรู้สึกผิดหรือเปล่า หรือไอ้ healthy snack อะมันมีอยู่จริงไหมอะเราควรจะแบบเลือกยังไงดีนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญที่หมอชวนมาเนี่ยก็จริงๆเป็นแขกรับเชิญกึ่งประจำอีกท่านนึงนะคะ เพราะว่าหมอรู้สึกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารที่ คุยกันแล้วมันคลิกมากคือต้องเข้าใจเนาะในเรื่องของอาหารเรื่องของโภชนาการอ่ะจริงๆมันอาจจะมีหลายความเชื่อ ซึ่งนักวิชาการบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อตรงกันก็ได้ แต่ว่าสำหรับอาจารย์ท่านเนี้ยกับหมอรู้สึกว่าเราเชื่อตรงกันในเกือบทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะถามไปเรื่องไข่เรื่องเต้าหู้เรื่องอะไรก็ข้อมูลเราได้รับมาตรงกันเราเห็นตรงกัน ก็เลยอยากรู้ว่าในเรื่องของของทอดขนมกรุบกรอบเนี่ยอาจารย์ท่านนี้จะตอบตรงกันกับคำตอบในใจหมอไหมนะคะ ขอเชิญพบกับอาจารย์ X ดร.วนพร ทองโฉม อาจารย์กลุ่มสาขาวิชาโภชนศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะหมอผิง
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่ Single Being ก็บอกเลยว่าทุกครั้งที่อาจารย์มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารต่างๆเนี่ย คือชาว Single Being ก็จะชอบติดตามฟังกันมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาไขประเด็นข้อข้องใจในเรื่องของของทอดกันค่ะอาจารย์ คือก่อนอื่นเลยเนี่ย สมมติเวลาเราบอกใครว่า เอ๊ะ ของทอดนะ คือคนเนี่ยก็จะเข้าใจว่า เอ้ย ไม่ได้ลดน้ำหนักนี่ ทำไมอ่ะกินของทอดไม่ได้หรอ ฉันผอม ฉันกินของทอดไม่ได้เหรอ จริงๆแล้วอาจารย์ว่าอาหารทอดเนี่ย ถ้ากินมากไปนะคะ มันจะส่งผลเสียกับสุขภาพเรายังไงบ้างคะ
สำหรับอาหารทอดเนี่ยก็จริงๆแล้วมันเป็นอาหารที่ถูกปากหลายๆคนด้วยนะคะ เพราะว่ามันด้วยรสชาติแล้วก็ความมันเนาะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ชุบแป้งทอดหรือว่าอาจจะเป็นขนมที่เป็นแป้งทอดต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของทอดเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเอ้ยกินไปแล้วจะอ้วนเท่านั้นนะคะ หรือบางคนก็บอกเอ๊ะเราก็กินเป็นประจำเอ๊ะทำไมไม่อ้วน
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งก็จะเห็นหลายๆคนเนี่ยที่ก็มีรูปร่างไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ก็จะชอบกินของทอดเป็นหลัก
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
อันตรายของของทอดเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของการที่เราจะได้รับพลังงานมากเกินแล้วอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ จริงๆแล้วอันตรายของมันคือในเรื่องของตัวน้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยเนื่องจากในเรื่องของของทอดเนี่ยเราจะใช้กลุ่มของน้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวที่สูง
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกรดไขมันอิ่มตัวที่สูงเนี่ยก็จะทำให้ระดับไขมันที่ไม่ดีในร่างกายคือ LDL คอเลสเตอรอลเนี่ย
อือฮึ
ในเลือดเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไปเกาะตามหลอดเลือดต่างๆของร่างกาย
อืม อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเสี่ยงต่อพวกโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยการที่กินไขมันกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำให้มีการอักเสบขึ้นภายในร่างกาย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดพวกโรคเรื้อรังต่างๆในร่างกายมากมายว่าจะเป็นเบาหวานความดันในเรื่องของน้ำมันที่เขาใช้ทอดเนาะปกติแล้วเวลาเราซื้อของทอดเนี่ยเขาก็คงไม่ใช่ทอดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งน้ำมันอันนั้นนะคะ
อือฮึ อืม อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันที่ทอดซ้ำซึ่งก็จะมีข้อมูลจากการสำรวจเก็บตัวอย่างของอาหารทอดในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
จริงๆถ้าเก็บที่อื่นก็อาจจะเจอคล้ายๆกันในเรื่องของคุณภาพน้ำมัน เขาจะดูในเรื่องสารโพล่านะคะ
ค่ะ
สารโพล่าเนี่ยจะเป็นสารที่เกิดขึ้นเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของน้ำมันเมื่อเกิดการใช้งานไปแล้วอาจเป็นการเสื่อมสภาพ
อือฮึ
ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารที่อาจจะทำให้เกิดการก่อมะเร็งได้
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อน้ำมันมันใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีสารโพล่าแต่ก็คงไม่ได้หมายความว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งใช่ไหมคะเพราะก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันว่าถ้าใช้ซ้ำเนี่ยก็ไม่ควรจะให้มีสารโพล่าอยู่ในปริมาณที่มากจนเกิดผลกระทบต่อร่างกาย
อือฮึค่ะ
ซึ่งพบว่าเมื่อไปสำรวจแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารทอดที่เป็นประเภทที่แป้งทอดหรือว่าเนื้อสัตว์ทอดเนี่ยน้ำมันเนี่ยก็จะพบว่าเสื่อมเสียคุณภาพที่มีสารโพล่าในปริมาณมากเนี่ยจากตัวอย่างที่มันผิดคุณภาพเนาะ
อืม ค่ะอะฮะเกินกว่าเกณฑ์
ประมาณ 15-40% เลยจาก
โอ้โฮ
ที่ตัวอย่างที่สำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากินของทอดเป็นประจำเนี่ยไม่ใช่แค่ในเรื่องน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ
อา อือฮึ
อาจจะเป็นในเรื่องของไขมัน
ค่ะ
LDL ในเลือดที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ค่ะ
อือฮึ อืมโอเคเลยค่ะดังนั้นนะคะเนี่ยมันจะมีพวกแบบสาวๆที่ผอมๆเนาะแล้วก็ชะล่าใจ
ใช่
<chuckles>
ใช่
ทานของทอดเป็นกิจวัตรก็ฟังไว้เลย
พบมากเลยค่ะในการให้คำปรึกษาทางโภชนาการว่าก็รูปร่างมันไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรเนาะก็ไม่น่าจะกังวลแต่พอเจาะเลือดมาปุ๊บเนี่ยไขมันในเลือดสูง
พบมากใช่ไหม <chuckles> เออๆ LDL กระฉูด <chuckles>
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นนะทั้ง LDL นำไปสู่ความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ยังมีโอกาสเสี่ยงมะเร็งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็จะมีแบบแหมตัวช่วยของคนรุ่นใหม่ <chuckles> ก็บอกว่าโอเค ถ้าบอกของทอดเนี่ยมันน้ำมันเยอะเนาะ มันก็เลยมี
อืม
นวัตกรรมหม้อทอดไร้น้ำมัน ซึ่งก็โด่งดังมาตั้งแต่ช่วงเริ่มล็อกดาวน์ ตั้งแต่โควิดแรกๆเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่
<laughs>
first wave ของโควิดเนี่ย <chuckles> ก็กลายเป็นนวัตกรรมประจำบ้านของทุกคน
ใช่ใช่
แล้วจริงๆมันมีหลักการทำงานยังไงให้มันทำไมมันถึงทอดโดยไร้น้ำมันได้
จริงๆหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจริงก็หลักการมันก็จะคล้ายๆกับหม้ออบลมร้อนที่เรานิยมใช้ฝาบนใช่ไหมคะแต่ว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเขาจะเพิ่มในตัวของพัดลมเข้ามา
อื มค่ะ อ่า
ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ตัวของความร้อนเนี่ย
อือฮึ
มันกระจายทั่วในหม้อนะคะก็คือ
อือฮึ
มันจะมีขดลวดอยู่บนบริเวณด้านบนของตัวหม้อแล้วก็มีพัดลมด้วยซึ่งเขาจะมีตัวของความร้อนเนี่ยออกมาจะเป็นลมร้อนออกมาซึ่งก็จะใช้ในพวกของอากาศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พาความร้อนเข้าไปในเนื้ออาหารแล้วก็ดึงพวกไขมันความชื้นออกมาทำให้อาหารเนี่ยมีความกรอบแล้วก็มีสีเหลืองน่ารับประทานซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะ
อา ค่ะ อืม
ถูกใจคนที่อาจจะชอบกินของทอด แต่ว่าไม่อยากจะได้รับน้ำมันเยอะนะคะถ้าจะบอกว่ามันจะดีต่อสุขภาพ 100% ไหมก็คงไม่ใช่นะคะเพราะว่า
อืมอือฮึ <chuckles>
เรื่องของการที่ทำให้อาหารสุกโดยใช้ความร้อน
อืม
180 องศาถึง200 องศาขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนทำให้เกิดสารพวกสารก่อมะเร็งได้เหมือนกันนะคะ
อือฮึ อืม
เพราะว่าอาหารที่ผ่านความร้อนไม่ว่าจะอาหารที่ทำจากแป้งหรือว่าเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ติดมันเนี่ยอาจจะมีสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้ารับประทานในปริมาณที่เยอะนะคะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับได้แต่ในแง่ของข้อดีก็เนื่องจากว่าอาหารทอดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาหารเป็น
อืม อืม อือฮึ
high energy density เนาะกินนิดเดียวแต่พลังงานมันเยอะ
ค่ะ อะฮะ
ตรงนี้ก็จะมาตอบโจทย์คนที่ชอบกินของทอดแล้วไม่อยากได้รับพลังงานมากเกินไปฟังแบบนี้ก็จะเอ้ยมันก็จะเป็นเซนส์ของเราว่าอ๋อมันพลังงานน้อยเนาะเราก็จะกินมากกว่าปริมาณปกติที่เรากิ่นแล้วก็กินบ่อยด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นข้อเสียเหมือนกันทำให้เราตายใจนะคะกินในปริมาณที่มากจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รับพลังงานเท่ากับที่เรากินของทอดปกติได้ค่ะ
กินเยอะ อาใช ใช่ ใช่
<laughs>
<chuckles> ใช่เลยค่ะเห็นด้วยกับอาจารย์เลยนะคะคือมันก็มีข้อดีเนาะคืออะแคลอรี่มันลดลงจริงแต่กลายเป็นว่าคนน่ะกินมากขึ้นแล้วพอกินมากขึ้นมันก็กลายเป็นว่าเอาสรุปปริมาณที่มากกลายเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
<chuckles> เท่าเดิม
ก็เท่าเดิม <laughs>
<chuckles> เนาะแล้วมันก็ยังมีในส่วนของความเสี่ยงต่อสารต่างๆที่อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งได้ด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
อืมจริงๆเนี่ยนอกจากของทอดแล้วเนาะสิ่งที่ต้องมาคู่กันคนที่ชอบกินของทอดอะก็มักจะชอบพวกกรุบกรอบ นะโดยเฉพาะแบบมันฝรั่งทอดกรอบอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือกินแล้วแบบกรุบกรับกรุบกรับเนี่ยบางคนมีความสุขมากเลยกับการแบบได้เคี้ยวอะไรกรอบๆนะคะจริงๆไอ้ขนมกรุบกรอบนี่มันไม่ดีกับสุขภาพยังไงคะอาจารย์
อืม จริงๆขนมกรุบกรอบเนี่ยจะเป็นขนมที่ จริงๆวัยเราก็ถูกใจเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยเรา
ตั้งแต่เด็กจนโตเลยใช่
ใช่ แม้เรา
<chuckles>
จะได้รับคำแนะนำว่า อุ๊ย อย่ากินมาก เดี๋ยวจะทำให้เราได้รับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ดูดซึมน้ำย่อยอะไรพวกนี้ เราก็ยังกินอยู่ทุกวันนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในการรับประทานอาหาร
อือฮึ <chuckles> อือฮึ
บางอย่างเนี่ยเราก็รู้ว่ามันไม่ดีเนาะ แต่มันก็เป็นสร้างความสุขใจได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าในเรื่องของโทษเนี่ยเราก็ต้องคำนึงด้วย
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เรายับยั้งชั่งใจในการกิน
อือฮึ
แล้วก็เลือกให้ยังเหมาะสมนะคะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยอันตรายที่เราจะได้รับจากพวกขนมกรุบกรอบ
อือฮึ
ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นพวกมันฝรั่งทอดกรอบที่อาจจะนิยมรับประทานกันเนี่ย
อืม อือฮึ
ในแง่ของผลเสียต่อสุขภาพเนี่ยจะเห็นว่าขนมกรุบกรอบเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ว1หน่วยบริโภคหรือประมาณ 25-30 กรัมเนี่ยจะมีปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ปริมาณโซเดียมเยอะเยอะเท่าไหร่นะคะ โดยเฉลี่ยแล้วจะประมาณ
อือฮึ
150-200 มิลลิกรัมต่อ1หน่วยบริโภค
ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคโอเคอือฮึอือฮึ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณไม่เยอะมากนะคะ
อืม
ไม่ใช่ถุง 20-30 นะคะ จะประมาณถุงไม่เกิน
<chuckles>
10 บาทเท่านั้นเองนะคะ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ที่ปริมาณโซเดียมที่ควรได้รับต่อวันก็ถือว่ามีปริมาณที่มากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการกินขนมกรุบกรอบเนี่ยแม้ว่าขนมอันนั้นอาจจะมีการเขาเคลมว่าไม่ได้ทอดหรือว่าไม่ได้มีใส่สารปรุงแต่งอะไรมาก
อือ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะตกม้าตายตรงปริมาณโซเดียมที่
อือฮึ อือฮึ
ส่วนใหญ่จะสูงมากดังนั้นเนี่ยื
อ ม
ขนมกรุบกรอบเนี่ยเราก็จะทำให้มีโอกาสได้รับในตัวปริมาณโซเดียมที่เยอะ
อืออือฮึ
ซึ่งปริมาณของโซเดียมที่แนะนำถ้าเกิดเป็นอาหารว่างหรืออาหารที่เรากินเล่นเนี่ยต่อ1วันเนี่ยเขาแนะนำว่าไม่ควรเกิน 200 มิลลิกรัมโซเดียมนะคะ
อืมอือฮึ
จากอาหารกลุ่มนี้ซึ่งจะเห็นว่า
กินเข้าไปห่อหนึ่งก็จบแล้วอะอืม
ใช่ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เรากินเนี่ยก็จะไม่ใช่แค่ห่อละ10บาทเนาะเรามักจะกินสัก20บาท
เฮ้ยจริงๆสมัยนี้ห่อเล็กมันหาซื้อยากด้วยนะอาจารย์
ใช่ ห่อ5บาทสมัยเราเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> แต่10 บาทเป็นต้นไป
เออ อา <chuckles> ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใช่ในซูเปอร์สมัยนี้นะไม่มีแล้วมีแต่ห่อใหญ่ๆอืม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนอกจากตัวโซเดียมแล้วเนี่ยในตัวของขนมกรุบกรอบต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตัวมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยก็พบว่ามีการศึกษาวิจัยว่าในเรื่องของกระบวนการพวกมันฝรั่งเนี่ยเมื่อเอาไปโดนความร้อนนะคะโดยเฉพาะการทอดหรือการใช้ความร้อนสูงๆเนี่ยจะเกิดสารตัวหนึ่งอะคริลามายนะคะที่
อืม อือฮึ อืม
ค่อนข้างเยอะซึ่งสารกลุ่มนี้เนี่ยมีข้อมูลเหมือนกันว่าอาจจะทำให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งได้เหมือนกันนะคะแล้วก็พบว่ามีการศึกษาว่าคนที่กินไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยในปริมาณที่ก็ประมาณห่อใหญ่ห่อหนึ่งเนี่ยต่อวันเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มนะคะที่อาจจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นในร่างกายได้ก็จะมีการเจาะพวก marker ต่างๆเกี่ยวกับการอักเสบในร่างกายซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อร่างกายเกิดการอักเสบเนี่ยแน่นอนว่าโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยก็จะตามมาได้แน่นอนค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม อืม อือฮึ อือฮึ อืม อืม ค่ะซึ่งการอักเสบก็ไปเร่งความแก่ด้วยนะดังนั้น <chuckles> เวลาเราฉีกขนมกรุบกรอบนะก็ดูไปเค็มนะจ๊ะเสี่ยงมะเร็งนะจ๊ะเสี่ยงแก่นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ใช่ <laughs> ใช่เลยค่ะ
ทีนี้แต่บางยี่ห้อเขาก็พยายามเนาะที่จะแบบผลิตรุ่นต่างๆที่เคลมว่ามันแบบดีกับสุขภาพมากกว่าออกมา
อืม
เช่นบางแบรนด์เนาะเขาบอกว่ามีรุ่นโฮลวีตอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
แล้วก็แบบคือเหมือนดีไซน์ให้รู้สึกว่ากินแล้วผอมอาจารย์ <chuckles> จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าพวกนี้จริงๆเขาใช้เปอร์เซ็นต์โฮลวีตมากน้อยแค่ไหนแล้วคือจริงๆมันต่างกันไหมหรือว่าถ้าอยากกินก็กินอย่างที่อยากกินไปเถอะหรือยังไงดี
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆแล้วในตัวขนมกรุบกรอบเนอะมันก็จะถูกให้ความหมายว่าเอ๊ะมันไม่ดีต่อสุขภาพในแง่ของในเรื่องของการตลาดเนอะเขาก็
อืม อือฮึ
มองถึง pain point ใช่ไหมคะ
ใช่
<chuckles> ว่าเอ๊ะเราจะเลือกอาหารที่มากินกรุบกรอบเนี่ยก็อยากจะได้สุขภาพด้วยเขาก็อยากจะเอ้ยกรุบกรอบอันนี้เนี่ยมีใยอาหารที่เยอะนะเพราะว่า
อือฮึ
มี whole grain หรือว่าลดไขมันลงมาอะไรพวกนี้นะคะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่าบางยี่ห้อเนี่ยจะมีใส่พวกธัญพืชเข้ามานะคะ
อืม
ธัญพืชแล้วก็มีผสมมันฝรั่งด้วยธัญพืชที่ใส่เข้ามาก็จะมีพวกข้าวโพดข้าวโอ๊ตข้าวสาลีพวกนี้นะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เขาจะใส่อยู่ประมาณ 47% แต่ถามว่าสิ่งที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันช่วยเพิ่มใยอาหารมากน้อยแค่ไหน
อืม
เมื่อดูที่ฉลากเนี่ย
อือฮึ
ก็พบว่าไม่ได้แตกต่างจากสูตรปกติเท่าไหร่เลยต่างขึ้นมาคือใยอาหารเพิ่มประมาณ1กรัมจากเดิมเนี่ย
อืม <chuckles>
1หน่วยบริโภคใยอาหารอยู่ประมาณ1กรัม
ดูด้านหน้านี่ healthy เลยนะ
ใช
อย่างสว่ยเลยกลับไปดู
แต่พอดูฉลากเนี่ยอยู่แค่ประมาณขึ้นมาคือเป็น2กรัมซึ่งแทบจะไม่ได้กระทบอะไรเลยแต่ตัวโซเดียมเนี่ยพบว่าปริมาณโซเดียมไม่ได้แตกต่างจากสูตรปกตินะคะดังนั้นเนี่ย
อืม <chuckles> อื ม
ในตัวพลังงานก็ไม่ได้ลดลง
อื
ก็โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ30กรัมจะมีพลังงานอยู่ที่ประมาณ150กิโลแคลอรี่
มๆ อื
เท่ากับเรากินข้าวประมาณ2ทัพพีแล้วก็ได้ตัวโซเดียมเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ตัวใยอาหารเนี่ยอย่าไปนับเลยดีกว่าเนาะ
ม โอ้ อืม
<chuckles> แค่ประมาณ2กรัมเท่านั้นเอง <chuckles>
คือแบบว่าต้องเข้าใจเลยนะบางทีแบบว่าหน้าตาเขาดู
ค่ะ
healthy มากแต่กรุณาดูฉลากโภชนาการ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ จริงๆสำคัญมากในเรื่องการอ่านฉลากเนี่ยจำได้ว่าอาจารย์ก็เคยสอนพวกเราเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็เคยเขียนบทความเรื่องพวกนี้ด้วยแหละนะคะก็
ใช่ค่ะ
แนะนำเลยเรื่องอ่านฉลากทีเนี้ยมันมีอีกอันนึงด้วยที่เป็น item ฮิตใหม่ๆนะคะก็คือไอ้ขนมแบบที่น่าจะมาจากสายเกาหลีเขาเรียกว่าเป็น
อืม
Air Bake นะเป็นขนมกรุบกรอบที่แบบเขียนว่าอบไม่ทอดนะคะซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจว่าเนี่ยแหละคือแบบมาแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
solution ของคนชอบกินขนม
อืมอืม
กรอบๆที่จะกินโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป
ค่ะ
จริงไหมคะอาจารย์
ถ้าถามว่ามันมีความต่างจากตัวที่มันต้องทอดไหมมันมีความต่างในแง่ของปริมาณของไขมันนะคะ
อืม อือฮึ
ถ้าสูตรปกติเนี่ย1หน่วยบริโภคเนี่ยจะมีไขมันอยู่ที่ประมาณ 6-8 กรัมแต่พอเป็นที่ใช้พวก
อืม
Air Bake นะคะก็คือไม่ได้ใช้น้ำมันแต่จริงๆเขามีใส่น้ำมันลงไปใน
ค่ะ อืม
กระบวนการอยู่บ้างแต่แค่ไม่ได้เอาไปทอดเอาไปอบซึ่งปริมาณไขมันเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณ4กรัม
อื ม อืม อือฮึ
ก็ลดลงนะคะแต่ถามว่ามันทำให้เปลี่ยนในเรื่องของพลังงานต่อ1หน่วยบริโภคไหมเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเพราะปริมาณคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมีปริมาณใกล้เคียงกันมากเลยทำให้1หน่วยบริโภคเนี่ยมีพลังงานอยู่ที่ประมาณ150กิโลแคลอรี่เหมือนกันนะคะ
อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึอือฮึ
แต่สิ่งที่ไม่แตกต่างกันอีกอันนึงก็คือตัวโซเดียม
เกลือ <chuckles>
เท่ากัน แล้วบางสูตรเนี่ยพบว่าสูงกว่าสูตรปกติด้วยซ้ำคือ1 หน่วยบริโภคเนี่ยมีโซเดียมถึง200มิลลิกรัม
อา อืม
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็แค่เป็นความรู้สึกว่ามีไขมันลดลงแต่แง่พลังงานโดยรวมเนี่ยไม่ได้แตกต่างนะคะแล้วก็โซเดียมก็ยังได้เท่าเดิมดังนั้นต้องคำนึงถึงปริมาณการกินอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืม โอเคนะคะก็ฟังไว้เลยนะคะ <chuckles> คาร์โบไฮเดรตก็ยังมีอยู่โซเดียมก็ยังมีอยู่นะคะดังนั้นก็ทานแต่พอประมาณนะคะมาที่อีกขนมยอดฮิตหนึ่งของคนลดน้ำหนักค่ะเพราะว่าสำหรับคนลดน้ำหนักเนี่ยก็จะคิดว่าการกินพวกปลาเส้นปรุงรสนี่คือ
<laughs> ใช่ค่ะ อืม อืม
น่าจะเป็น option ที่ดีที่สุดละเพราะว่าหน้าซองก็จะเขียนเลยนะโปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะ
อืม
จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าในการกินพวกนี้เนี่ยมีอะไรที่ต้องระวังบ้างไหมคะ
สิ่งที่เขาเขียนไว้เนี่ยจริงๆไม่ได้ผิดไปจากความเป็นจริงเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือใน1หน่วยบริโภคเนี่ยเขาจะมีโปรตีนถึงประมาณ8กรัมเลย
อือฮึ
ไขมันเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะคะแต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือโซเดียมเนี่ยสูงกว่า
อือฮึ <chuckles>
ขนมกรุบกรอบยี่ห้ออื่นเลยนะคะทุกๆผลิตภัณฑ์เลยคือใน1หน่วยบริโภคเนี่ยมีโซเดียมเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ500ถึง800 มิลลิกรัม
อ
ถือว่าสูงมากแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีการออกสูตรที่ลดปริมาณโซเดียมลงประมาณ
ืม
30% แต่1 หน่วยบริโภคเนี่ยยังมีโซเดียมถึงประมาณ400มิลลิกรัมซึ่งสูงกว่าขนมกรุบกรอบโดยปกติ
ค่ะ อื้อฮือเพื่อให้มันอร่อยเหรออาจารย์
ใช่ค่ะเพื่อให้มันอร่อยเพราะ
อืม
จะสังเกตว่าขนมเนี่ยถ้ามันลดทุกอย่างให้มันอยู่ใน healthy เนี่ยก็มักจะกินไม่ค่อยได้ <laughs> ใช่มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันดึงดูดว่ามันเป็นรสชาติที่กินได้แล้วเขาก็จะเอาดึงจุดขายว่าอ๋อโปรตีนสูงไขมันต่ำนี่เองนะคะเพราะว่า 1หน่วยบริโภคเนี่ย
มันจะไม่เหลือความอร่อย อา
จะมีพลังงานอยู่ที่ประมาณ70ถึง90กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ
อา ก็คือต้องมีอะไรสักอย่างสูงแหละไม่น้ำตาลสูงก็เกลือสูงก็ไขมันสูงสักอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่เลยค่ะ
แต่ถ้า 3สูงเลยก็อร่อยสุด <chuckles> เคยมีคนมาชวนนะบอกว่าเนี่ยหมอผิงทำ healthy snack ขายเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอบเขาไปนะว่ามันไม่มี <chuckles> คือถ้าเกิดว่าจะให้
<laughs>
healthy จริงอ่ะมันยากนะที่จะอร่อย
ใช่ค่ะ
เออมันไม่อร่อยหรอกถ้าอร่อยมันก็ไม่ healthy <chuckles>
ใช่ๆที่หมอผิงพูดมานี้ถูกต้องค่ะเพราะว่า
ยากยากมาก
snack เนี่ยถ้าจะถามความ healthy เนี่ยทำให้ healthy ทำได้แต่อาจจะไม่มีใครกิน
อืมต้องทนหน่อยนะไม่ค่อยอร่อยนะ <chuckles> ทนกินไป
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก snack เนี่ยสิ่งที่จะมาแก้กับ snack ได้ก็คือในเรื่องของการรู้จักการเลือกแล้วก็ปริมาณการรับประทานจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ
อืม อืมยังไงดีคะอาจารย์หลักการเลือกขนม
สำหรับการเลือกขนมเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของพวกขนมกรุบกรอบต่างๆถ้าถามในกระบวนการผลิตเนี่ย
อือฮึ อืม
ถือว่าเป็นชนิดที่เขาเรียกว่า ultra process คือเป็นกลุ่มที่มัน
อืม ใช่เลย
มีการแปรรูปที่แบบอย่างหนักเลย
อือฮึ
คือองค์ประกอบแต่ละอย่างที่ใส่เข้ามาเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่แปรรูปมาหมดเลยนะคะ
อือฮึ
ทำให้เราไม่รู้ว่าตั้งต้นวัตถุดิบจริงๆเนี่ยมาจากอะไรนะคะ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในแง่ของหาความ healthy เนี่ยก็อาจจะยากอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจะมีโซเดียมเยอะมีในเรื่องของพลังงานและไขมันที่เยอะน้ำตาลที่เยอะแล้วก็ใยอาหารต่ำมากวิตามินแร่ธาตุเนี่ยอาจจะไม่ต้องหาเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างน้อย
อืม อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆเนี่ยเราก็เลือกสิ่งที่มัน ดีกว่าก็คือ
อือฮึ
ปัจจุบันเนี่ยจะมีโลโก้ในเรื่องของทางเลือกสุขภาพ Healthier Logo เนี่ยในกลุ่มขนมกรุบกรอบเนี่ยเขาจะมีกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของน้ำตาลไขมันแล้วก็โซเดียมนะคะ
อืม อือฮึ อื
ในกลุ่มของขนมกรุบกรอบเนี่ยใน1หน่วยบริโภคเนี่ยตัวขนมกรุบกรอบเนี่ยไม่ควรมีพลังงานเกิน150กิโลแคลอรี่นะคะ
ม อือฮึ
แล้วก็ในตัวของน้ำตาลไม่ควรเกิน7กรัมต่อ100กรัมนะคะหรือว่าไขมันอิ่มตัวไม่ควรเกิน6กรัมต่อ100กรัมแล้วก็โซเดียมเนี่ยใน100กรัมไม่ควรเกิน500มิลลิกรัมถ้าบอกแบบนี้
อืม อืม
คนฟังเนี่ยก็ไม่รู้ว่า ตกลงที่เราเลือกเนี่ยมันเกินหรือไม่เกินจริงๆดูโลโก้ก็ได้ค่ะโลโก้เนี่ย
<chuckles> อะฮะ อา
จะเป็นตัวบอกได้เหมือนกัน
ค่ะ
ว่ามันดีกว่าสูตรอื่นๆนะคะแต่ว่าไม่หมายความว่ามันจะ
อืม
healthy นะ healthy กว่าก็ยังต้องกินในปริมาณที่จำกัดนะคะ
อือฮึ อืมๆ อื
หรือว่าถ้าใครไม่อยากดูในตัวของโลโก้เพราะบางยี่ห้ออาจจะไม่ได้โลโก้มาก็ได้หรือไม่ได้ยื่นขอเนี่ยเราดูที่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะในฉลากโภชนาการว่าอย่างตัวที่เราอาจจะต้องระมัดระวังคือตัวโซเดียม
ม ค่ะ อืม อือฮึ
เราก็ดูว่าตัวเปอร์เซ็นต์หลังมิลลิกรัมของโซเดียมนะคะมันจะมีเปอร์เซ็นต์เทียบกับ
ค่ะ
requirement หรือความต้องการต่อวัน
ค่ะ
ถ้าเกิน 5% เนี่ยแสดงว่าเริ่มมีในตัวของโซเดียมเนี่ยที่มากเกินไปดังนั้นเนี่ยเราดูว่าถ้าขนมอันไหนเนี่ยมีปริมาณโซเดียมต่อ1หน่วยบริโภคเนี่ยน้อยกว่า
อื ม
5% เนี่ย
หาไปทั้งร้านไม่เจอเลยอาจารย์
<laughs>
<laughs>
ใช่ค่ะจริงๆเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็พอมีแต่มันน้อยมากเลยค่ะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเลือกในเรื่องของโลโก้ดูขนมไหนมีโลโก้ซึ่งก็จะมีอยู่มากกว่า35ชนิดเลยนะตอนนี้นะคะมีค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบหรือว่าอาจจะเป็นพวกถั่วก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าพวกบิสกิต
อะฮะ อืม อือฮึ อืมๆ
แล้วก็ในเรื่องของฉลากก็ดูในเรื่องของโซเดียมดูในเรื่องพลังงานต่อ1หน่วยบริโภคไม่ควรเกิน150กิโลแคลอรี่
อืม อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าบอกว่าไอ้ขนมที่บอกไปเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็อยากจะกินในสิ่งที่มัน
อือฮึ <chuckles>
ที่มีโซเดียมเยอะๆนะตรงนี้เนี่ยต้องใช้หลักในเรื่องของปริมาณการรับประทานนะคะ
อะฮะค่ะ
เพราะว่าการปริมาณการรับประทานเนี่ยเราใช้หลักว่าของว่างหรืออะไรที่กินเล่นเนี่ยตอน1วันเนี่ยเราให้โควต้าไว้เลยว่าไม่ควรเกิน200กิโลแคลอรี่
อา
เราคิดไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะจำกัดในเรื่องของพลังงานเอาก็ได้แล้วก็ตัวโซเดียมเนี่ยก็อย่าให้มันมากเกินไปหรือถ้ามันจำเป็นต้องมากเนี่ยมื้ออื่นๆเนี่ยอาจจะต้องมีการลดทอน
อา ค่ะ ก็ไปลดเสีย อา
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะจะเป็นหลักการแบบนี้มากกว่า
แล้วถ้าเกิดแบบไม่ใช่ขนมกรุบกรอบล่ะคืออยากจะกินอะไร snack กินเล่นน่ะแต่บางคนก็นึกไม่ออกจริงๆนะว่าถ้าไม่กินไอ้พวกนี้เราจะกินอะไรได้อาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
จริงๆ snack ที่ healthy นะคะก็จะเป็นในพวก อาหารจากธรรมชาติที่มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดเนี่ย
อือฮึ
จะเป็นสิ่งที่อาจจะดีต่อสุขภาพมากที่สุดเพราะว่ามันผ่านการแปรรูปหรือปรุงแต่งเนี่ยน้อยมากอย่างเช่นอย่างถ้าเป็นพวกผลไม้อบแห้งเนี่ยก็ยังพอใช้ได้นะคะไม่ว่ามะเขือเทศหรือสตรอเบอรี่หรือจะเป็นกล้วยตากอะไรพวกนี้ก็ได้
อืมๆ อืมอือฮึอือฮึ
หรือจริงๆถ้าเป็นผลไม้สดได้ยิ่งดีแต่พอเราพูดถึง
อือฮึ
snack เนี่ย snack ก็ต้องเป็น snack
<chuckles> บอกว่า
ไม่ใช่เวลาของผลไม้ <chuckles>
snack จะเป็นผลไม้ได้ยังไง <chuckles>
มันไม่ใช่ ใช่ snack ก็ต้องเป็น snack เนาะต้องเป็นอะไรที่มันกินเล่นนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลือกพวกที่เป็นผลไม้อบแห้งมาก็ได้นะคะแต่จะพูดเสริมนิดหน่อยว่าในบางครั้งบางคนเข้าใจว่าพวกผักหรือผลไม้ทอดกรอบอบกรอบที่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมเนี่ย
อะฮะ <chuckles> อือฮึ อืม อืมๆๆใช่ๆๆ
อาจจะต้องให้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าโดยกระบวนการทำเนี่ย
อือฮึ อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการเอาไปทอดก่อนแล้วเอาไปอบ
อื
นะคะดังนั้นเนี่ยตัวพลังงานต่อ100กรัมเนี่ย
ม
มีถึงประมาณ 500กิโลแคลอรี่เลยนะคะ
อือฮึ
ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานที่สูงมาก
อืม ค่ะ อืมอือฮึ
ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องให้ข้อมูลนิดนึงเพราะบางคนเข้าใจว่าอ๋อ
ต้องระวังนิดหนึ่งอืม
healthy snack ก็ไปเอากินผักอบกรอบสิ
อืมเห็นคำว่าบรอกโคลีก็ healthy แล้ว <chuckles> ไม่เห็นคำว่าทอด <chuckles>
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังเลยว่ามันไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่มันจะมีพลังงานที่ต่ำส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างไปทางสูงคือ100 กรัม500กิโลแคลอรี่เนี่ย100กรัมเนี่ยเรากินได้แป๊บเดียวสบายๆเลยเนาะถ้าเป็นแบบว่าเรากินไม่จำกัดนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ว่าเราจะเลือกอะไรเนี่ยตัวปริมาณการรับประทานเป็นเรื่องสำคัญ
อะฮะ ค่ะ อา ค่ะ ใช่ อะฮะ อะฮะ
เราก็อย่าให้พลังงานเยอะมากเกินไปการที่เราจะระมัดระวังไม่ให้พลังงานมากเกินไปเนี่ยเราไม่ควร
ค่ะ
ให้เราหิวเราไปกิน snack
อืม อืมอือฮึ
เราควรจะต้องกินอาหารมื้อหลักๆให้ พอเพียงก่อน
ให้อิ่มอือฮึ
ใช่ไม่ใช่เอา snack มาแก้หิวเพราะไม่งั้นเนี่ย
อืม
มันจะมีปริมาณการกินที่ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม จริงๆนะเท่าที่สังเกตนะบางคนกิน snack ไม่ได้หิวนะแค่เครียด กินแก้เครียดอะไรเงี้ยอาจารย์อ่านหนังสือทำงานแล้วมันก็เหงาปากอะไรเงี้ยค่ะเออ
ใช่ใช่ค่ะก็จริงๆก็เป็นเหมือนกันนะคะในบางครั้งเราอาจจะต้องสังเกตตัวเองว่าเราเริ่มหยิบขนมเมื่อในเวลาที่กำลังคิดงานไม่ออกใช่ไหม
<chuckles>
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 ถ้าใช่เนี่ยเราอาจจะต้องหา snack ที่อาจจะพลังงานไม่ต้องมากเกินไปหรือว่าจำกัดปริมาณที่มันอยู่ใกล้ตัวให้มันน้อยลงหน่อยนะคะหรือว่าเปลี่ยนวิธีว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นบ้างแทนการกินขนมอย่างเดียวเพื่อผ่อนคลายความเครียดค่ะ
อะฮะ ค่ะ อืม อือฮึ ใช่ส่วนตัวนะถ้าแบบเวลาอยาก snack อะนะคะที่จะชอบทานคือเป็นเมล็ดฟักทองอบ จะซื้อเมล็ดฟักทองดิบมาเองอะค่ะแล้วก็เอามาอาจจะมาคั่วบ้างบางทีหรือบางทีก็อบอะไรเงี้ยแล้วก็ทานตอนแบบกรอบๆอา พอได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
<chuckles>
healthy snack ที่ใช้ได้นะคะเพราะว่า
อืม
ในกลุ่มที่เขาได้ทางเลือกสุขภาพก็จะเป็นกลุ่มที่พวกพิสตาชิโอ
อือฮึ อืมชอบชอบพิสตาชิโอชอบ
เม็ดทานตะวันนะคะแล้วก็พวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อือฮึ อือฮึอือฮึ
พวกนี้ที่ไม่ได้มีการใส่พวกเกลือเพิ่ม
ใช่ค่ะ
เป็นการอบเนี่ยพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
ก็สามารถเป็น snack ได้นะคะแต่ snack เนี่ยในกลุ่มนี้จะเป็น
อือฮึ
snack ที่พลังงานก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะ
ใช่ๆ
ดังนั้นเนี่ยสักประมาณ30กรัมหรือประมาณ1ถุงเนี่ยกำลังพอดีนะคะก็ประมาณ200กิโลแคลอรี่อันนี้ก็สามารถเลือกรับประทานได้เพราะว่ามีไขมันที่ดีนะคะ
อือฮึ อืม อืมค่ะสุดท้ายแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคนที่รักการกินของทอดและขนมกรุบกรอบบ้างคะ
ค่ะสำหรับใครที่ชอบของทอดหรือของกรุบกรอบจริงๆแล้วให้ข้อมูลไว้เลยว่าไม่ต้องลงโทษตัวเองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะคะจริงเราสามารถกินทุกอย่างที่มันอยู่ในโลกนี้ได้เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจตัวเองนะคะว่าเราชอบอะไรและต้องเข้าใจตัวอาหารด้วย ถ้าในกลุ่มของทอดและของกรุบกรอบเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีพลังงานที่เยอะมีโซเดียมที่เยอะเราอาจจะมีสารที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆมะเร็งหรือเบาหวานความดันหัวใจเราก็ต้องมีสติในการรับประทานนะคะต้องมีการวางแผนนะคะว่าถ้าเราเป็นคนชอบกินของกรุบกรอบหรือของทอดเนี่ยเราก็ให้โควต้าเขาไว้ประมาณนี้ไม่ต้องไปถือว่าไม่ต้องกินอันนั้นก็คงจะทำให้เราอาจจะมีการเบรกแตกได้นะคะเมื่อเราได้เจอของที่เราชอบนะดังนั้นเนี่ยมีการวางแผนที่ดีแล้วก็ไม่ใช้ snack ในการที่ฆ่าความหิวค่ะก็จะสามารถที่จะกิน snack ได้อย่างไม่กระทบต่อสุขภาพค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำต่างๆที่ดีๆในวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังฟังแล้วก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอนทุกๆคนค่ะขอบคุณอาจารย์
ค่ะ
X นะคะดร.วรรณพรทองโฉมค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์ X บอกไปนะคะหมอว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ทางสายกลางเนาะแล้วก็ทานแต่พอประมาณคือไม่ต้องรู้สึกผิดคำนี้หมอชอบมากเลยไม่ต้องรู้สึกผิดแต่ว่าทานให้พอดีควบคุมตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็อย่าติดกับดักนะคะอย่าคิดว่าถ้าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วกินเท่าไหร่ก็ได้หรือว่าถ้าเป็น Air Bake แล้วกินเท่าไหร่ก็ได้หรือถ้าเป็นปลาเส้นปรุงรสโปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วกินเท่าไหร่ก็ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกอย่างอยู่ที่ความพอดีแล้วก็ที่สำคัญเลยการอ่านฉลากโภชนาการการดูปริมาณโซเดียมสำคัญมากๆที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ติดกับดักกับขนมกรุบกรอบเหล่านี้ค่ะ หวังว่านะคะ EP นี้คงจะถูกใจแล้วก็โดนใจสายของทอดขนมกรุบกรอบค่ะใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปในช่องทางที่คุณรับฟังได้เลยนะคะจะได้เป็นไอเดียในการทำพอดแคสต์ EP ใหม่ๆต่อไปค่ะหรือว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรหรืออยากให้หมอชวนใครคุยก็ทวีตมาบอกได้เลยนะคะที่ Twitter ธิดาการ THIDAKARN วันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่สละเวลามาอยู่ด้วยกันใน EP นี้ค่ะศุกร์หน้าเรากลับมาให้รักดูแลชีวิตกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต